ขอให้วันนี้เราทุกท่านหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเจ็บป่วยหายเป็นไข้ทางใจกันเสียทีแม้ร่างกายตลอดหนึ่งชาติชีวิตนี้อาจจะไม่ได้เจ็บป่วยอะไรพระพุทธเจ้าตรัสไว้แต่อาการป่วยทางใจเราทุกคนก็สามารถที่จะเจ็บไข้ป่วยทางใจด้วยการที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นจะเป็นของเราและสุดท้ายก็ไม่เข้าใจสัจจะความจริงว่าทุกสิ่งเขาล้วนแต่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นธรรมดาแต่เมื่อเข้าไปยึดถือยึดมั่นว่าสิ่งนั้นต้องเป็นของเรา ก็กลายเป็นป่วยทางใจเพราะทุกอย่างเขาเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาใจก็ไปยึดมั่นว่าสิ่งนั้นที่เป็นของเรากำลังหายกำลังหักกำลังพังกำลังแตกไปวันนี้ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเจ็บป่วยหายเป็นไข้ทางใจแม้ทางกายจะเป็นอะไรก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาขออย่าให้ใจป่วยใจไข้วันนี้หายป่วยเสียทีด้วยการทำใจดีๆมาพิจารณาว่ามีอะไรบ้างที่ไม่เคยหลุดมือเราไปมีอะไรบ้างที่ไม่เคยหายไปจากชีวิตคนอื่นไม่เคยหายไปจากชีวิตเราวันนี้จะเป็นวันที่เข้าใจและจะต้องหายป่วยทางใจกันให้ได้อย่างน้อยก็ไม่น้อยไม่มากยังไงก็ต้องดีขึ้นทุกวันดีวันดีคืนดีขึ้นทุกวันขอให้วันนี้หายป่วยหายไข้หายทุกข์หายโศก และขอให้ไม่มีโรคมีภัยทางใจให้พิจารณาให้ได้ว่าทุกอย่างก็ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงจังเที่ยงแท้เราแค่มามีส่วนร่วมในการรู้การเห็นในการครอบครองและสุดท้ายทุกอย่างก็หลุดมือไปอยู่ดีขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีหายป่วยหายไข้หายทุกข์หายโศก ขอให้มีโชคดีด้วยการคิดดีพูดดีทำดีชีวิตก็จะดีตามลำดับแห่งกาลเวลา ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ